หลับเราถือต้อง
ผมและคิดถึงกันนะจ๊ะ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะแม่นะ
เช่นกันนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ครับ วันนี้เริ่มหนาวพอดีเลยมั้งนี่แม่
ใช่ค่ะ
เริ่มหนาวแล้วอากาศอากาศเริ่มหนาว เหมือนกันนะคะไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
อีกแล้ววะ
เหรอ แล้วเย็นก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้วมานั่งครับ
โอ้โหนี่เนาะบรรยากาศดีมากเลย
คู่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ อันนี้ไว้ที่ชุมชนเป็นพวกจานพวกอะไร เผื่อเผื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันได้แต่ก็รับผิดชอบชายแดน ทั้งหมด ตำแหน่งยศเท่า
ขอบคุณมาก
ครับผม
อุ้ยไม่ได้เราต้องทำอย่างนี้สิ เพราะเราใส่ชุดในนาม ตัวแทนชาวตำบลกองนางขอขอบคุณทาง กองกำลัง ด้วยนะคะที่ ให้ความ คิดถึงชาวตำบลกองนางและไม่ทิ้งคนกองนางคนกองนางคงจะไม่หนาวต่อไปค่ะเพราะว่าเพื่อนเอาผ้าห่มมา แจกให้กับชาวตำบลกองนางของพวกเราในครั้งนี้ขอขอบคุณมากค่ะ เราต้องทำอย่างนี้สิ เพราะเราใส่ชุด